หมด14บ้างอ่ะเอาละที่หนึ่งที่สองพอแล้ว
โอ้เสียใจว่ะใช่แล้ว
ถึงสองแอร์เนาะ
เออ
จะได้เนาะ
ที่หนึ่งมาน่ะ
ที่104ที่201
ไอ้ที่มันไม่ไอ้นี่ตู้ข้างนอก
นะครับ เตรียมครับ
เออ
ของเทน0เทน03
อันนี้แสงวันที่นี่
ลงจับเวลาเด้อจับเวลาช่วยเด้อจับสักสองบังเด้อ ออกเทนจุดแล้ว โอ้มันย้อนแสงวะ โอ้มันมีคนมาอีกอ่ะไอ้ปลามาอีก โอ้โหโอ้โห นี่ครับหางลงมาแล้วหางลงมาแล้ว จึ๊กตอนนี้บั้งแรกขึ้นไปแล้วครับเป็นตีว่า หางขาดครับ ไอ้ปาล์มเรียกมาลงชื่อแล้ว โอ้มีเพิ่มอีก2ก็ต้องเป็น160เอาที่160ไปเลย108เอาที่ 100
เดี๋ยวแสงฟ้าซอยที่แสงฟ้าหางว่ามา
ลงหางเดียวหรือ2
สอง
เอาที่1
ร้อย
เกตแถมอันมาต้องที่3 ไม่ต้อง
เฮ้ย ไอ้ที่เช้าเลยเนาะเนี่ย40 บาท
ที่3 40เนาะ
เออ
เอามา เอาบังที่2ของใคร ปื๊ดนะครับ
เท่าไหร่40เหรอ
40 บาท เมื่อกี้ได้เท่าไหร่
โอ้คือหางขาด
หางขาดนะ ไอ้ปื๊ด โอ้โหหมุนลำดาบ เอาหาระวังหายนะครับไปแล้วครับขาดไปแล้ว
เฮ้ย นอนลงมานอน
ดูปลอกด้วยดูปลอกด้วยขาดไหม
ปลอกอยู่ปลอกอยู่
เนี่ยไอ้เนี่ยนะบนหัวอยู่
ไม่ หางหรือเปล่า
ปลอกอยู่
ชัดเจนจะเอ้ย
อันนี้เสียงหางทีนี้
หางขาดนะเนี่ย
อันนี้เสียงหางที
มีอยู่ไหม
หัวหายนั่นน่ะ
หัวหายแล้ว
หัวหายก็คือตัดเวลามาเลยตัดเวลาแล้วเออ
หัวหายแล้วหัวหายแล้วตัดเลย หัวหายแล้วครับ เอาไอ้ปื๊ด นี่กินหมดแล้ว ใส่อะปาล์ม1 1 2ถึง10เป็น15 16บ้าง
อีกร้อยให้แล้วปล่อยปั๊บ
ใส่
รีบอยอาทิตย์เลย
15ก่อน
เงินบอย
แล้วก็16ปาล์ม1ปาล์ม2อันนี้ตัง
ฉันเงินมาจ้วงบ่
เฮ้ย ไม่ได้ทำมาแล้วไปเอามาวะ
อยู่ไหนให้หลบดุงด้วยมีไม่ได้บ้านอ่ะ
มีกระเจียกัดกัว แบงค์วิ่งไปเอากระเจียมาให้พี่เขาหน่อยปะ
ไปเลย
ไป
นี่นะนี่
เอาใส่16บ้าง
16 16คูณ20มัน
16ก็300กว่าละ320
ตับตั้งเลยปล่อยปั๊บ
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ยคือว่าจัง อันนี้นี่
เอาของใครชื่อ ของเดย์ ขอปืดใส่20ดีเนาะ เอ้ยนะ แบงค์ไปเอาทูบมาด้วยเด้อถ้าไปวิ่งไปเอาทูบหน่อย
คิดถูก
ทีมงานครับวันนี้เรานะครับถ้าอย่างไรครับเข้าชมเข้าติดตามทางช่อง YouTube ก็แล้วกันนะครับเอาครับตอนนี้เตรียมพร้อม เอาครับย่อแตกเรียบร้อยทีมงานเอกริน
ลอยครับลอย
ลอยลอยให้ลอยให้อยู่ลอยให้อยู่ลอยให้อยู่ เอาวิดตึ๊บ เท่าไหร่5 วินาทีครับ ที่เวลาที่5ครับ
โจ้ยยังว่าบ่บ่ โอ้โดนอะไรจะได้ไหม
เกนานะเกนามองกระเจียจัวช้ำ ไหนอ่ะชนวนอ่ะ
ไปขวาอยู่
ตั้ง
ปูเลยปู แม่ผม
ภู
เดี๋ยวไป
น่าจะประมาณนี้แหละ
เฮ้ย
ไอ้น้องภูเนี่ย
น่ากันดีเลยเดี๋ยวคือดึงว่าซอยเดี๋ยวมันต้อง
อันนี้ทีมงานบ้านกระโพอ้าว โอ้โห ไปสวยครับลำดาบเอ้าตัดแล้วตัดแล้วหางขาด เรียบร้อยน้องภูหางขาดนะครับไหนเจ้าฉบับอยู่ไหน4 วินาทีครับ
ปืนเด้อ
หางขาดเป็นที่เรียบร้อย นะครับ การจุดบั้งไฟของเราไม่มีการพนันนะครับแล้วก็จุดเล่นๆเฉยๆนะครับอันนี้จุดเล่นๆนะครับขอฟ้าขอฝนเด้อไม่มีนะครับการพนันไม่มี อันนี้ถวายวัดนะครับเอาบังถวายวัดจัดไปครับฝากติดตามชมทางช่อง YouTube ชัยสุวัฒนกร Channel ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะลงวันเย็นนี้นะครับเย็นนี้ ไอ้แบงค์วิ่งไปเอาไปให้มันมาเอาให้หน่อย เพื่ออาป้ามไปแต่ไปเยถูกกระเด็กวะเมื่อมันคือไปเยถูกกระเด็กเลยเยอะ ตุกใส่ชิม
ใจโจ้กันมั้งกับท่ามั้ง
ทีมงานเรา
ลีลา ไปเบิด
มองกอบเนี่ยไอเชียนแล้วบ่ เฮ้ยพอแล้วแน่เดี๋ยวก็จะเล่นกับพี่วิเชียนเหมือนกันมองกันมามองฝีมือมองดีอ่ะ
ว่าให้เดินหรือบื้นเฉียวตัวลองแม่
พี่ ลองแม่บอกเอาชาวตัวกับเพื่อนแก
โอเครู้เรื่องขอพื้นแล้วขอพื้นแล้ว
ชาวตัว คือ ซ้ำตัวมาจะเทียบมาอยู่ให้เราบุญมากมองที
เออซื้อโอ้ยเลย
ไอ้แกมองเบิดกับไอ้ดอกไอ้เบ้อันมันดอเล็กไอ้เบ้ดอ
เลยหันทางนึง
อ้าวของใครเนี่ย ถวายวัดถวายวัดของถวายวัดวันนี้ของดีเลยเนาะ
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว เอา
เอาลงมาหัวลงมาก่อนหัวลงมาก่อนเลย หัวลงมาไม่ปล่อยครับไม่ปล่อย
หัวหมุนเจ้าแล้ว
โอ้ยโอเคแหละมึงมาต้องห่วงฝีมือมึงดีอยู่
ตกแล้วครับเดี๋ยวตกแล้ว นี่ไงหัวหมุนอยู่เนี่ยนับเข้ามา
เฮ้ยแบบเราเพื่อ
เอานี่มาทำอะไรเอ็กมันทำอะไรมาส่องอะไร อันนี้เมื่อกี้พี่ก๊อตนะครับก็ประกาศหาแฟนทาง YouTube ไปเรียบร้อยนะครับ <laughs>
เดี๋ยวเนาะ
อันนี้คุณทิศฮันทำอะไรนั่น สั่ง อันนี้เมื่อกี้ได้เท่าไหร่นะน้องได้เท่าไหร่เมื่อกี้
เมื่อกี้ได้เท่าไหร่วะ
60ใช่ไหม มันนะ
เจ้าอีเวน
ไอ้บุญเนี่ย62บ่ ดีเนาะบุญเนี่ยพี่ดีเนาะ
เอาไปสู้นะคุณ
พี่ทุนไอ้จับบุญเนี่ยพี่ดีเนาะ
ประมาณ60แล้ว
บ่
ไอ้ก่อนไอ้กีฬาไอ้เจียน
วิบุญนี่
เอาขึ้นเลยตัว เอาใครมีสองบังเอาขึ้นก่อนเร็ว ขึ้นเลยขึ้นบังเล็กบังอะไรก่อน
นำอยู่20วิครับ
เอาใครได้ที่หนึ่งอยู่20วิ
20วิปืด
เปิด <laughs> ตอนนี้20วินำอยู่นะครับ เป็นบังไฟประเพณี
อันนี้เขาไปแซงห้างเขาแน่มัน
ลงครับลง
ลงเทแกนะ
ลงมันลง
อ๋อแซงขึ้นเตไปแซง
ลงนะครับอันนี้01ไอ้ปุ๊01นะครับ
คือ
คุณเอกรินขอสัมภาษณ์หน่อยครับผมวันนี้คุณมั่นใจไหม
จองไหนกองเนี่ยให้กองมั่งบาง
ยี่ชาวตัว
40กว่าเนาะพอยกันเลยเนอะ
ได้40กับ40 40กับ40ให้ก็บอกนาตื่นเอกรินตวงดอ โอเค บอกไป
แรกมันแตกแล้ว
เอาละครับต่อชมบังนี้ครับของน้องปุ๊
ในต้นฉบับเทงล็อกคือในต้นฉบับเทงล็อก
เอามันดีนะเขาทำเล็กๆแต่ว่าเขาขึ้นลอยดีนะ ของน้องปุ๊ครับน้องปุ๊01นะครับ ลำดับซื้อหางที่เลขที่010นะครับ010เอาละครับเรียบร้อยครับหัวลงไม่ถอดด้วย
แล้วกันแล้วไม่ปล่อยซะด้วยไปแล้ว
เอาปล่อยล่างๆโอ้โห ถ้ามันขึ้นสูงเนี่ยไม่อยากจะพูดนะครับลอยดี อ๋อลอยดีอยู่ครับลอยอยู่ครับแหวเอา มันลอยต่ำๆเว้ย
เอ้ย18ได้ไหม
อ๋อ โอ้ย คือบดูดนมเนาะ ยังครับยังครับ
25
25ครับคณะกรรมการจับกันหลายๆอันนะครับ คุณเอกรินครับวันนี้คุณจับกี่บั้งครับผม
สอง
2 บั้งนะครับคุณมั่นใจขนาดไหนครับ
ไม่มั่นใจเลย
ไม่ค่อยมั่นใจ
สองเลยแหละ
คุณเอกรินนะครับบั้งไฟต่อไปคุณเอกรินนะครับรอดูของคุณเอกรินแล้วผมก็จะไปเตรียมบั้งไฟของผม
เอกรินบางที่สองบ่
เอกริน02ครับลงทะเบียนก่อนเพื่อนทุกวันครับ แต่ว่าแตกก็ บั้งไฟ หางขาดบ้างอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการตั้งนะครับเราไปดูวิธีการตั้งด้วยครับ เดี๋ยวนะครับจะดูวิธีการตั้งของคุณเอกรินนะครับ เอาครับเรียบร้อยดี เอาพร้อม เอาน้องชายครับคุณเทนจุดครับ
ชนวนนายสุดยอดเลยชนวน
จังโอ้โหชนวนยาวมาก พี่โตเป็นคนทำ ก็นอทูบจิ้มบ่ เด็กๆวิ่งเบาทูบที่บ้านหน่อยไป โอ้โห นู่นนู่นนู่นนี่ครับหางอยู่ด้วย <laughs> ลอยดี โอ้ยนอนครับเอาหางเสียกลงก่อนเลย โอ้ย อาทิตย์แม่นาร่าวเลยมันก็เลยไม่แตกเนาะเมื่อกี้แตกโอ้ยผมให้มั่นใจบ่ว่านี่ ไม่ต้องเบอร์นอราวอยู่ให้นี่ โอ้โหระดับนี้เอกรินจะนำเป็นอันดับหนึ่งนะครับถ้าแบบนี้
ตอนแล้วครับตอนแล้วบอกเลยเด้อแล้วเริ่มตอน
เอาบอกด้วยเด้อว่าอยู่ระดับไหน ดูไหมนะมีคนดูไหมเนี่ย ครับ ถูกต้อง32เอกริน02ประกาศที่32คะแนน ดู สัมภาษณ์ก่อนครับสัมภาษณ์เป็นรู้สึกเป็นไงครับ
รู้สึกดีใจมาก
32นี่นะมึงดีใจที่32นี่นะ เอาของใครครับของคุณเอ็มบ่ อู้ของคุณเอ็มนี่ก็น่ากลัวนะครับ
เอ็ม เอา60ถอย70ถอย
คุณเอ็มที่เลขที่014ครับ014ครับเลขที่ของคุณเอ็ม นะครับบั้งไฟเราเป็นบั้งไฟที่เป็นบ้านๆนะครับไม่ใช่บั้งไฟอะไรนะครับเจ้าหน้าที่ก็อย่ามารบกวนเรานะครับผม เอาจับกันช่วยกันนะครับ เอาดูบั้งนี้แล้วผมจะหยุดคลิปไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปตั้งของผมครับ เอาจุด ไหนครับ โอ้โหโอ้ โห ขึ้นเดียบ
โอ้ยนิ่งเลย นิ่งเฉียบ
เอาเป็นไงครับช่วยกันดูครับช่วยกันดู
หัวงอ
หัวงอ ไหนดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยเอกรินทำมันเศร้าแล้วครับเอกริน
โอ้ยนอนนิ่งเถอะ
นา
เนี่ย
อ๋อเนี่ยนะอ๋อเห็นแล้วครับ
นอนไม่
แบบไม้ตีกอล์ฟแบบไม้ตีกอล์ฟ
เรือบีบี
เหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียวดูนะครับว่าขาดหรือไม่ขาดดูดีๆนะ ประกาศที่
เอาตัวไหลลงมาแล้ว
เอ้ามันมีหัวไว้นั่นน่ะ
มี หัวไม้ตีกอล์ฟ
มันไม่มีอะไรนะเอาแล้วให้ไป เนี่ยเดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวให้ก่อน